คนเราถ่ายเราแกะไปเลี้ยง นี่เราแกะไปแล้วเราจะรีวิวก่อนนะอาจจะเป็นนั่นนะเป็นกล่องจุ่มแบบพวงกุญแจนะทุกคนจะเป็น bubble อยากได้2ตัว2ตัว2 1ตัว secret ฉันว่าแกะมาได้ secret แน่อันนี้เราขออนุญาตนะคะเพราะว่าแกะแล้ว เรายังไม่อยากดูการ์ดอะทุก คน ไม่คิดว่าได้ secret อุ้ย อุ้ย โอ้ยน้องว่า secret นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตลก
อันนี้เป็นตัวอะไรอะตัวที่หนูไม่อยากได้เหรอ
อยากได้นิดนึง
ตัวนี้อยากได้ปะ
ไม่ค่อยอยากแต่ก็ ตลกอ่ะ
ส่องให้หน้าหน่อย
ดูจิ
นี่มันเป็นขนขนน่ะ
มันเป็นกำมะหยี่ทุกคน ดูหน้าน้องดิไม่เหมือนของแท้เลย
หันมาให้นี้ด้วยหันมาทางนี้ด้วย
หูใหญ่เกินดูจริง ไม่ตรงปกเลย
เอาไหมไม่เอาแม่ขอ
มีอะไร
ขอบคุณค่าด้วย
จุดจุดจุด
ขอบคุณค่ายัง
บ๊ายบายบ้าทุกคนเนี่ย
ไม่ต้องปกยังไงอะ
ดูหูพับเนี่ยตอนนี้มันไม่พับ
เก้แล้วมันจะพับได้ยังไงอะ
ตามันกลมๆแต่นี้ไม่ค่อยกลมเลยตัวก็ยาวเกินจริงอ่ะ ไม่ตรงปกอ่ะ มันจริงอ่ะไม่ก็ตรงปกเลยมันไม่สวยอ่ะ ทีนี้มันหนุนด้วย ตลกอ่ะแต่ไม่ชอบเลยด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกิ๊กให้ไอ้น้องวิ่งด้วยนะทุกคนบ๊ายบายไม่